HappySompong วันนี้พามาดูความคืบหน้าคลังเก็บสินค้าควบคุมอุณหภูมิกันครับ ที่เป็นผนัง Sandwich Panel หลังคา Sandwich Panel นะครับ มีความสูงถึง 9 เมตรครับ มีความคืบหน้ายังไงเราไปรับชมกันครับ พอเราเข้ามาถึงในตัวอาคารเก็บสินค้าแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นว่าด้านข้างครับ ข้างซ้าย ข้างขวาและด้านบนครับ จะเป็นผนัง Sandwich Panel หรือผนัง EPS ครับ ความสูงของโกดังหลังนี้ครับที่บอกไปครับสูงถึง 9 เมตรครับ ผนัง Sandwich Panel หน้าที่ของเขาก็คือสามารถเก็บความเย็นได้ดีนะครับ อุณหภูมิจะอยู่ในนี้ประหยัดไฟครับ ส่วนเรื่องของจั่วครับ จั่วหลังนี้นะครับ จะเป็นจั่วโครงถักครับ มีความกว้างถึง 22 เมตรครับ เอามาประกอบหน้างานนะครับ จุดรอยต่อของน็อตสกรูเราครับ อย่างละ 12 เมตรครับ ฝั่งนี้เอามาประกอบกันหน้างานนะครับ แต่เราเชื่อมเสร็จจากโรงงานเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนเสาที่เห็นอยู่นี้นะครับ จะเป็นเสา wide flange ครับ ขนาดของเสารองรับจั่ว 22 เมตร นี่เราใช้เสาขนาด 300 คูณ 150 นะครับ วัดยังไงดูยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ ฝั่งหนึ่งนะครับ จะอยู่ที่ 300 มิลครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งครับ จะอยู่ที่ 150 มิลนะครับ ขนาดของเสา wide flange เราครับ รองรับจั่วขนาด 22 เมตรได้สบายครับ เสา wide flange เราก็เชื่อมเพจ เจาะรูมาเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนคานรัดรอบของเราครับ สังเกตดีๆครับ เราจะไม่ได้ทำการเชื่อมนะครับ จะเป็นการร้อยน็อตครับนี่ครับน็อตที่ใส่มา ถ้ามองกะด้วยสายตานี่น่าจะเป็นน็อต M16 นะครับผม นี่ครับน็อตด้านล่างก็เป็น M16 ครับ ความคืบหน้าของเราในคลิปนี้ครับ ถ้าทุกท่านเห็นด้านบนจั่วของเราครับ หลังคาครับทีมงานของเราเอาขึ้นไปรอเรียบร้อยแล้วครับ หลังคาของเราก็เป็นหลังคา Sandwich Panel นะครับ มีความหนาอยู่ที่ 5 เซนครับ ผนังของเราอยู่ที่ 7 เซนครึ่งนะครับ ความหนาตรงกลางก็เป็นแผ่นโฟม EPS ครับ ไม่ลามไฟนะครับ เดี๋ยววันที่เราติดตั้งหลังคากันเดี๋ยวมารับชมกันอีกรอบนึงครับผม ท่านใดสนใจสร้างโกดังโรงงานติดต่อสมพงษ์ได้เลยนะครับ 0924847128